ียกว่าสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่รักมันไม่เหมือนกันสิ่งที่เราชอบอ่ะพรุ่งนี้เราไม่ชอบก็ได้ไงแล้วเ,เราชอบได้เป็นพันๆอย่างวันนี้ชอบอันนี้พรุ่งนี้ก็ชอบอีกอย่างนึงสิ่งที่รักมีอย่างเดียวถ้าเราได้ทําในสิ่งที่เรารักเราจะไม่มีข้อแม้กับมันบางคนชอบบอกว่าเฮ้ยผมติด,น,ตดนู่นติดนี่แสดงคุณไม่ได้รักมันยังไม่ได้รักจริงคุณแค่ชอบมันคุณไปหาก่อน สิ่งที่รักมันคืออะไรถ้าคุณรักมันเมื่อไหร่นะข้อแม้ต่างๆจะไม่เกิดกับตัวคุณคุณยังไม่ตั้งข้อแม้กับมันเป็นอันขาดเลยคุณจะไปหามันแล้วคุณจะทำมันไม่ว่าไม่ว่าจะทําอะไรก็แล้วแต่นะไม่ใช่กกับเรื่องรถนะมันมันไม่สําคัญว่าว่าว่าเราเราจะผ่านอะไรมาเราจะเคยทําอะไรมาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือมันจะตรงทางสายที่ที่เราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราชอบมันเลยไม่ต้องตั้งข้อแม้้วทำมันไปเลยลองผิดลองถูกทำมันไปด้วยความรักสุดท้ายแล้วเดี๋ยวความสุข มาหาเราเแล้วถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนสิ่งที่เรารักให้กลับมาเลี้ยงดูเราได้อันนั้นคลาสสิกทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือความรู้สึกของคุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงความจิงที่ต้องเลี้ยงดูชีวิตของคุณให้สมบูรณ์แบบได้ด้วยของคุณมาว่าพี่วันนี้ได้ทั้งประสบการณ์ความรู้สึกเปิดโลกกับผมด้วยนะฮะ <c oughs> แล้วก็อะไรป <c oughs> <ๆ S 2> ใหม่เยอะเลยยินดีได้เจอและรู้จักดีครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ <c oughs>